สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุกก็มาอยู่ที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้นุกก็จะมาส่งมอบบ้านด้านหลังนี้นะคะ ให้กับลูกค้าอีกหนึ่งหลังค่ะ แบบบ้านที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็จะเป็นแบบบ้านชั้นครึ่งค่ะ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอนนะคะ สอง ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ห้องรับประทานอาหารนะคะ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องรับแขกค่ะ จะบอกว่าแปลนบ้านหลังนี้ค่ะ ใหญ่กว้างแล้วก็ลงตัวสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะ หลังคาค่ะ เราใช้เป็นหลังคากระเบื้อง ซีแพค ตราเพชรนะคะ สีเทาพยับหมอกค่ะลูกค้า แล้วก็ใต้หลังคาค่ะ เราจะปูแผ่นสะท้อนความร้อนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวบ้านค่ะ เราก่อด้วยอิฐมวลเบาทั้งหลังค่ะลูกค้า ส่วนห้องน้ำค่ะ เราจะใช้อิฐแดงค่ะ สีของบ้านหลังนี้นะคะ ตัวบ้านค่ะ เราจะใช้สีเทานะคะ เทาอ่อนค่ะลูกค้า ตัดด้วยสีเทาเข้มขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็จะมีการตกแต่งนะคะ จะเป็นบัวปูนปั้นค่ะ ที่ติดตามขอบเสานะคะ ที่ลูกค้าเห็นสวยๆนี่ค่ะ แล้วก็ตามขอบหน้าต่างและขอบประตูค่ะ อันนี้เราก็จะมีให้ในแบบเลยนะคะ รวมทั้งเสาโชว์ต่างๆค่ะ อันนี้ค่ะ เราจะก่อเป็นเสาโชว์ให้นะคะ แล้วก็ติดเป็นหินกาบหรือหินทรายนะคะ เคลือบด้วยน้ำยาอีกทีค่ะ ส่วนตัวราวระเบียงนะคะ อันนี้ค่ะ แบบของหลังนี้ก็จะเป็นราวสแตนเลสนะคะ ซึ่งนุกก็จะมีแบบให้เลือกนะคะ ว่าลูกค้าจะชอบลายไหนหรือว่าแบบไหนค่ะ สำหรับตัวพื้นรอบบ้านนะคะ เราก็จะเทพื้นให้ลูกค้าที่ หนึ่ง เมตรนะคะ ลูกค้าเทพื้นให้ค่ะ แล้วก็เราจะมีระบบนะคะ ถังน้ำปั๊มน้ำให้ลูกค้านะคะ ติดตั้งพร้อมใช้งานเลยค่ะ รวมทั้งในบ้านนะคะ ตอนที่เราเทคานเสร็จนะคะ เราจะวางท่อกำจัดปลวกให้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวบ้านนะคะ ทั้งหลังนะคะ เราจะ skim coat ให้ด้วยค่ะสำหรับบันไดทางขึ้นหน้าบ้านของหลังนี้นะคะ ลูกค้าความกว้างจะอยู่ที่ สองเมตรเจ็ดสิบ ค่ะ จะมีบันไดขึ้น ห้า ขั้นด้วยกันนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้เราจะยกพื้นสูงที่เมตรยี่สิบค่ะลูกค้า พอขึ้นมาด้านบนตรงนี้ค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปห้องรับแขกนะคะ อันนี้จะเป็นระเบียงด้านหน้าค่ะ ขนาดนะคะจะอยู่ที่ สองคูณเจ็ด เมตรค่ะ ลูกค้ากว้างกำลังพอดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าค่ะ เราจะใส่เป็นราวกันตกราวสแตนเลสให้นะคะ ตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นราวเหล็กกล่องนะคะ แล้วก็ตัวผนังค่ะ จะมีเป็นติดหินนะคะ ติดหินโชว์นะคะ เหมือนหินในเสาค่ะ แล้วก็จะมีไฟกิ่งให้ด้วยค่ะ เพิ่มความสวยงามค่ะ สำหรับตัวประตูเข้าบ้านนะคะ เราจะใช้เป็นประตูอลูมิเนียมค่ะ อันนี้ลูกค้าความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิลนะคะ แล้วก็กระจกที่เราให้ค่ะ จะเป็นกระจกใสเขียวนะคะ ลูกค้า อันนี้ค่ะก็เพิ่มความสวยงามแล้วก็แข็งแรงทนทานค่ะสำหรับตัวมุ้งลวดอันนี้นะคะ จริงๆถ้าลูกค้าอยากติดลูกค้าก็สามารถแจ้งนุกเป็นงานเพิ่มได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานมุ้งลวดเหล็กดัดหรือว่าผ้าม่านนะคะ ถ้าอยากได้ก็บอกได้เลยค่ะ เข้ามาห้องแรกนะคะ ลูกค้าอันนี้ค่ะก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ จะบอกว่าห้องรับแขกของบ้านหลังนี้ค่ะ กว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ขนาดนะคะก็อยู่ที่เจ็ดคูณสี่เมตรห้าสิบค่ะลูกค้าก็ประมาณนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะเดินสายไฟให้นะคะ ลูกค้าอันนี้ค่ะสามารถติดตั้งทีวีได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือวางโซฟาได้เลยนะคะ ตัวที่ลูกค้าจะได้นะคะ ถ้าเป็นพวกกระเบื้องเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบเลือกลายเองได้นะคะ ตัวนี้ทางบริษัทก็จะมีงบกำหนดให้ค่ะ แล้วก็ในห้องทุกห้องนะคะ เราจะมีบัวนะคะ ลูกค้าอันนี้ค่ะด้านล่างนะคะ จะเป็นบัวกันเปื้อนนะคะ อันนี้ค่ะนุกก็จะมีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ รวมทั้งในห้องรับแขกนะคะ เราก็จะให้เป็นฝ้าค่ะลูกค้า อันนี้เป็นฝ้าอ่าหลุมฝ้าสเต็ปนะคะ เดี๋ยวนุกก็จะมีแบบมีแคตตาล็อกให้ลูกค้าเลือกค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่าหลุมสองสเต็ปสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราจะมีเป็นไฟดาวไลท์ให้นะคะ ตรงนี้สี่มุมค่ะ เพิ่มแสงสว่างค่ะ รวมทั้งในห้องรับแขกนะคะ เราจะออกแบบนะคะ จะมีบานกระทุ้งด้านหน้าสองบานนะคะ ลูกค้า แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นบานเลื่อนนะคะ รับลมค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ก็ได้ติดผ้าม่านเรียบร้อยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ถัดไปนะคะ นุกจะพาไปชมห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ก็คือแบบบ้านชั้นครึ่งของเรานะคะ ด้านล่างนะคะ เราจะมีทั้งหมดสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ ที่อยู่ติดกับห้องรับแขกนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมด้านในกันเลยค่ะสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็คือมีขนาดอยู่ที่สี่คูณสี่เมตรค่ะลูกค้า บ้านชั้นครึ่งหลังนี้จะบอกว่าฟังก์ชันของห้องนอนลงตัวมากๆเลยนะคะ กว้างใหญ่แล้วก็น่าอยู่มากๆค่ะ ตัวห้องนอนนะคะ อันนี้ค่ะเราจะมีเป็นหน้าต่างบานเปิดให้สองบานนะคะ สองฝั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวกระเบื้องค่ะ อันนี้เราจะปูเหมือนในพื้นห้องรับแขกนะคะ แล้วก็จะมีติดบัวให้ทุกห้องอย่างที่นุกแจ้งนะคะ แล้วก็ตัวไฟค่ะ เราก็จะให้เป็นไฟดาวไลท์สี่มุมแบบนี้นะคะ ลูกค้า ส่วนจุดติดแอร์ค่ะ อันนี้ก็คือทางเจ้าของบ้านพี่ติ๊กค่ะ ก็ได้ติดตั้งแอร์เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าทางบริษัทค่ะจะเดินสายไฟปล่อยสายไว้ให้นะคะ สำหรับสีภายในบ้านตัวนี้นะคะ ลูกค้า อันนี้ที่ลูกค้าเห็นอยู่จะเป็นสีขาวควันบุหรี่นะคะ จะเป็นสีกึ่งเงาค่ะ ข้อดีนะคะก็คือเช็ดทำความสะอาดได้ค่ะ เวลาที่มันเลอะหรือมันเปื้อนนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างของเรานะคะ ที่ตัวผนังที่เราใช้ก่อนะคะ ตัวบ้านเราจะใช้เป็นอิฐมวลเบาค่ะ ส่วนห้องน้ำเราก็จะใช้เป็นอิฐแดงค่ะ อิฐมวลเบาก็คือจะระบายความร้อนได้ดีนะคะ ก็ทำให้บ้านเย็นสบายค่ะ แล้วก็ทนด้วยค่ะ ไปเดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องด้านล่างนะคะ ก็คือแบบบ้านชั้นครึ่งของเรานะคะ ด้านล่างจริงๆจะมีหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องครัวค่ะ แต่ว่าแบบบ้านหลังนี้ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้จริงๆจะเป็นห้องครัวนะคะ ลูกค้า แต่ว่าลูกค้าจะทำไว้เป็นเหมือนห้องซักรีดนะคะ ห้องเก็บผ้าอะไรประมาณนี้นะคะ และลูกค้าก็ได้มีการต่อเติมครัวไปด้านหลังบ้านค่ะ ห้องตรงนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่สี่คูณสี่นะคะ ลูกค้า ก็จริงๆก็สามารถนั่งตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้เช่นกันนะคะ อันนี้ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำกันเลยนะคะ ตัวประตูห้องน้ำนะคะ ลูกค้าเราก็จะใช้เป็นประตู ยู พี วี ซี ค่ะ อันนี้ก็จะกันน้ำกันปลวกนะคะ ลูกค้าขนาดก็อยู่ที่ เจ็ดสิบคูณสองเมตรค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้นะคะ ตามงบประมาณที่บริษัทให้ค่ะ แล้วก็ที่เราให้นะคะ ก็จะมีพวกลูกบิดนะคะ บานพับกลอนประตูค่ะ อันนี้เราก็มีงบกำหนดให้หมดเลยนะคะ ลูกค้าก็เลือกแบบที่ชอบได้เลยค่ะ ส่วนประตูห้องนอนก็เช่นกันนะคะ ลูกค้า อันนี้ลูกค้าก็เลือกแบบได้เช่นกันนะคะ ทางบริษัทก็กำหนดงบให้ทั้งหมดเลยค่ะ เราก็จะมีทั้งกันชนประตูให้ด้วยนะคะ สำหรับแบบบ้านของเรานะคะ ด้านล่างค่ะ ก็จะมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ลูกค้าก็สามารถใช้ได้ทุกคนภายในบ้านนะคะ ขนาดของห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็อยู่ที่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรค่ะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ขนาดกำลังพอดีเลยค่ะ ตัวห้องน้ำนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะคะ ก็สุขภัณฑ์ครบชุดเลยค่ะ ก็จะมีทั้งชักโครก อ่างล้างหน้านะคะ ราวแขวนผ้า ที่ใส่สบู่ ที่ใส่ทิชชู่นะคะ ตรงนี้ค่ะ สายฉีดชำระอะไรก็คือเรามีงบให้ทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้นะคะ ให้อยู่ในงบประมาณที่ทางบริษัทกำหนดให้ค่ะ ส่วนตัวห้องน้ำค่ะ เราก็จะก่อกั้นนะคะ จะมีบังอายให้นะคะ ลูกค้า จะเป็นบังอายค่ะ ที่เราจะก่อเป็นปูนขึ้นมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ไว้กั้นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ แล้วก็ตัวพื้นค่ะ เราจะทำเป็นพื้นต่างระดับนะคะ ฝั่งโซนฝั่งอาบน้ำค่ะ กับโซนแห้งนะคะ มันจะเป็นพื้นต่างระดับค่ะ กันน้ำให้ย้อนกลับมาฝั่งโซนแห้งนะคะ แล้วก็ตัวกระเบื้องนะคะ ลูกค้า ห้องน้ำค่ะ เราปูกระเบื้องให้หมดเลยนะคะ ลูกค้า สูงจนจดฝ้าเลยค่ะ แล้วก็ระดับที่เราทำให้นะคะ พื้นถึงฝ้านะคะ ก็จะอยู่ที่ สองเมตรหกสิบ ค่ะ ของห้องน้ำค่ะ ต่อไปนุกจะพาไปชมห้องนอนห้องที่สองนะคะ ลูกค้า ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ก็จะอยู่โซนหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะที่เป็นฝั่งสองชั้นนะคะ ถ้าเรามองเข้ามาค่ะ ขนาดของห้องห้องนี้ค่ะ ก็จะเป็น อ่า ขนาดอยู่ที่ สี่คูณสี่ เมตรค่ะ ลูกค้า แล้วก็ความพิเศษนะคะ ก็คือจะมีระเบียงด้านหน้าห้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ เปิดออกไปจะเป็นระเบียงนะคะ ระเบียงก็ขนาดจะอยู่ที่ สี่คูณหนึ่ง ค่ะ ลูกค้า แล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนั้นค่ะ เราจะใส่เป็นราวสแตนเลสนะคะ ซึ่งสามารถเปิดออกได้นะคะ เปิดออกเปิดเข้าได้นะคะ ด้านบนค่ะ เราจะตกแต่งด้วยเหล็กกล่องนะคะ ตรงระเบียงค่ะ เพิ่มความสวยงามค่ะ อ่าแล้วก็ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็คือกระเบื้องค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ บัวนะคะกันเปื้อนเราก็ติดให้ทุกห้องนะคะ แล้วก็ตัวหน้าต่างเปิดรับลมเราก็มีทุกห้องค่ะ แล้วก็ห้องทุกห้องนะคะ เราก็จะเดินสายสำหรับติดแอร์ไว้ให้ค่ะ ปล่อยสายไว้ให้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อแอร์มาติดตั้งได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมครัวไทยที่อยู่ด้านหลังบ้านนะคะ ที่ลูกค้าได้ต่อเติมมาจากแบบนะคะ ก็คือลูกค้าไม่ทำเคาน์เตอร์ด้านในนะคะ ก็คือย้ายมาทำเป็นครัวนอกแทนนะคะ อันนี้ค่ะ ครัวนอกก็มีขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ดคูณสามเมตรห้าสิบค่ะลูกค้ากว้างมากๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะดูดูระยะที่นุกวัดให้ดูนะคะ กว้างแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ตัวครัวไทยนะคะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะมีการก่อเคาน์เตอร์ให้นะคะ ลูกค้า แล้วก็บานซิงค์อ่างล้างจานค่ะ อันนี้เราก็มีงบประมาณกำหนดให้นะคะ แล้วก็ตัวหน้าต่างที่ลูกค้าเห็นค่ะ เป็นหน้าต่างไม้ค่ะ ก็คือทีแรกนะคะ ทางพี่ติ๊กเจ้าของบ้านค่ะ ก็จะมีบ้านเดิมนะคะ เป็นบ้านไม้ แล้วทีนี้ก็อยากได้อ่าหน้าต่างไม้มาใส่กับบ้านหลังใหม่นะคะ ทางเราก็ได้ออกแบบให้ค่ะ แล้วก็อยากได้อารมณ์แบบครัวไทยค่ะ ก็จะมีช่องลมด้านบนนะคะ ลูกค้า ด้านหลังก็คือรับลมเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็เราใส่มุ้งลวดนะคะ ก็คือกันแมลงกันฝุ่นได้เลยนะคะ ทั้งตัวหน้าต่างแล้วก็ตัวมุ้งลวดนะคะ ส่วนอ่าตัวเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ ลูกค้าที่เป็นเคาน์เตอร์ค่ะ อันนี้ค่ะ เคาน์เตอร์ตรงนี้ค่ะ ก็คือทางเจ้าของบ้านนะคะอ่าของพี่ติ๊กนะคะ ก็ได้เพิ่มมานะคะ ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ว่านั่งทานกาแฟได้นะคะ ยามเช้าก็ตั้งเก้าอี้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เปิดหน้าต่างมองออกไปนะคะ ด้านหลังปลูกผักสวนครัวค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ส่วนห้องฝั่งนี้ค่ะที่เหลือนะคะ พื้นที่ที่เหลือ คือเอาง่ายๆว่าส่วนโซนตรงนี้ค่ะ ก็คือต่อต่อเติมเต็มมาจากตัวบ้านนะคะ ก็คือ สิบเอ็ด เมตรเลยนะคะ ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้เหลืออีกนะคะ ลูกค้าก็สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ หรือว่าลูกค้าบางรายนะคะ อยากปรับเป็นห้องค่ะ ก็สามารถทำเป็นห้องเก็บของได้หนึ่งห้องด้วยกันเลยนะคะ สวยแล้วก็ลงตัวกว้างขวางมากๆเลยค่ะสำหรับประตูทางออกครัวที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ บานสีขาวตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นประตูไม้สังเคราะห์นะคะ ดับเบิลยู พี ซี นะคะ อันนี้ค่ะก็คือจะกันน้ำกันปลวกทนแดดนะคะ แล้วก็ไม่บวมนะคะ ลูกค้าก็ใช้เป็นประตูที่อยู่ด้านหลังบ้านได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องชั้นสองกันเลยค่ะ ก่อนจะขึ้นไปชั้นสองนะคะ ลูกค้าห้องที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะ ที่อยู่ใต้บันไดนะคะ ลูกค้าสำหรับแบบบ้านหลังนี้ค่ะ เราก็ใช้เป็นประตูอลูมิเนียมนะคะ ลูกค้าด้านในก็กว้างค่ะ ลูกค้าก็สามารถเก็บของได้เยอะเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นสองนะคะ ลูกค้า แต่นุกจะให้ลูกค้าดูตรงนี้นะคะ เพราะว่าแบบชั้นครึ่งของเราบางหลังนะคะ จริงๆตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ จะเป็นห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็มีบันไดขึ้นไปชั้นสองค่ะ แต่ว่าหลังนี้ค่ะ ทางพี่ติ๊กค่ะ ก็ได้มีการอ่าปรับแบบนะคะ ก็อยากได้ห้องน้ำก็ย้ายห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ไปอยู่ด้านล่างที่ติดกับห้องครัวเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็เลยจะเป็นโล่งเลยค่ะ ลูกค้าโล่งเลยนะคะ ก็คือสามารถเปิดรับลมได้ค่ะ และจะทำให้พื้นที่ห้องรับแขกตรงนี้มันกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าบันไดก็จะกว้างขึ้นนะคะ ลูกค้า ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งนุกแจ้งทาง Anavin ได้เลยนะคะ สำหรับบันไดขึ้นชั้นสองของเรานะคะ ลูกค้าก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นบันไดตัวท็อปเราใช้เป็นท็อปไม้นะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นบันไดไม้นะคะ แล้วก็ลูกตั้งค่ะ เราจะทาด้วยสีขาวนะคะ จะตัดกับตัวสีไม้นะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับแบบหลังนี้นะคะ พอเราขึ้นไปก็จะมีเป็นชานพักให้ด้วยค่ะ ชานพักบันไดค่ะ ก่อนจะขึ้นไปนะคะ แล้วก็มาถึงราวบันไดนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นราวสแตนเลสนะคะ ก็อยู่ในงบเลยค่ะที่บริษัทให้นะคะ แล้วก็จะใส่เป็นท็อปไม้แบบนี้นะคะ ลูกค้า สวยมากๆเลยนะคะ พอเราขึ้นมาด้านบนนะคะ ด้านบนแบบของเรานะคะ ก็จะมีสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นชานพักแล้วก็เป็นทางเดินไปยังห้องนอนทั้งสองห้องนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมห้องนอนห้องแรกที่อยู่ด้านบนกันเลยค่ะ สำหรับห้องนอนห้องแรกนะคะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ที่อยู่ด้านบนก็คือโซนด้านหลังบ้านนะคะ ห้องนอนทุกห้องของแบบบ้านหลังนี้ค่ะ ก็ขนาดจะอยู่ที่ สี่คูณสี่ เมตรค่ะ ลูกค้า ก็คือเป็นขนาดมาตรฐานแล้วก็พอดีนะคะ ลูกค้าสามารถวางเตียง หก ฟุตนะคะ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ แล้วก็หน้าต่างค่ะ เราจะออกแบบให้มีสองด้านนะคะ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นบานกระทุ้งนะคะ ลูกค้าก็สามารถวางหัวเตียงไปฝั่งนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งนึงจะเป็นบานเลื่อนค่ะ อ่า จุดวางหัวเตียงหรืออะไรแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถแจ้งทางบริษัทได้เลยนะคะ ว่าจะหันไปทิศไหนค่ะ สำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านบนที่อยู่ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเป็นห้องนอนห้องที่สี่ของบ้านนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า ขนาดอยู่ที่ สี่คูณสี่ นะคะ ก็คือแบบของหลังนี้ก็คือห้องนอนทุกห้องจะ สี่คูณสี่ เมตรค่ะ แล้วก็ห้องตัวนี้ค่ะ ก็จะมีประตูนะคะ เหมือนด้านล่างเลยนะคะ เป็นประตูอลูมิเนียมค่ะ เปิดออกไปก็จะเป็นราวระเบียงนะคะ ราวกันตกค่ะ ตรงนี้ค่ะ ห้องนอนทุกห้องเราก็จะตกแต่งเหมือนกันนะคะ ทั้งสีแล้วก็บัวกันเปื้อนนะคะ ส่วนลายกระเบื้องลูกค้าก็สามารถเลือกแบบเลือกลายได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ชั้นสองนะคะ ลูกค้า ประตูห้องน้ำห้องนี้ก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ร่วมกันทั้งสองห้องนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ขนาดก็จะเท่าด้านล่างนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ สามคูณเมตรห้าสิบค่ะ เป็นขนาดมาตรฐานที่กำลังพอดีเลยนะคะ ลูกค้า ก็ไม่ ไม่แคบนะคะ อันนี้กว้างดีเลยค่ะ ส่วนกระเบื้องนะคะ ลูกค้าเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ สุขภัณฑ์ลูกค้าก็เลือกได้ค่ะ แล้วก็เราก็ปูกระเบื้องให้จดฝ้าทั้งสองห้องเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้า หลังจากที่นุกพาชมบ้านหลังนี้แล้วนะคะ อยากจะบอกมากๆเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านชั้นครึ่งที่สวย แล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ ด้านในบ้านนะคะ ก็จะโล่งโปร่งสบาย แล้วก็สัดส่วนห้องแต่ละห้องก็คือใหญ่น่าอยู่นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้แบบนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งนุกได้เลยค่ะ รวมทั้งครัวนะคะ ลูกค้างานต่อเติมด้านหลังนะคะ พื้นที่การใช้สอยเยอะมากๆเลยค่ะ ก็เหมาะแก่การใช้งานนะคะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากสร้างบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแบบไหนนะคะ สอง ชั้น ชั้นครึ่ง หรือว่าชั้นเดียวนะคะ ทาง Anavin ก็ทั้งรับออกแบบแล้วก็รับสร้างนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาในเพจนะคะ หรือว่าใน Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ หรือว่า ไลน์ นะคะ หรือว่า TikTok นะคะ ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามาคุย ทักเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุกก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามผลงานของ Anavin นะคะ ยังไงก็ฝากชมคลิปถัดไปด้วยนะคะ ว่าจะเป็นส่งมอบหลังไหนค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ